สวัสดีครับ จะแนะนำแอปพลิเคชัน ที่ช่วยในการดึงสีจากรูปถ่าย เพื่อช่วยให้เราหยิบเอาสีนั้นไปใช้ในงานออกแบบกราฟิกต่างๆได้ เริ่มต้นจากการถ่ายภาพวัตถุต่างๆตามต้องการ แล้วโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันมีหลากหลายนะครับ ในที่นี้ชื่อว่า Pallete สารสกัดสีจริง Live จากภาพใดๆ เมื่อติดตั้งแล้วมาดูวิธีการใช้งานโดยคลิกปุ่มเปิดนะครับ จะพบว่าที่เครื่องมือกลุ่มหลักๆก็คือถ่ายรูป เลือกรูปนะครับ ในที่นี้ผมถ่ายรูปแล้วนะครับ คลิก Choose from Library ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำการดึงค่าสีออกมา เห็นว่ามีประมาณ ห้า สีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้ ปุ่ม สาม ปุ่มเล็กๆนี้ก็คือคลิก Palette หรือว่าจานสีที่ชอบ คลิก Save Palette นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ Palette นี้ไปยังแอปพลิเคชันอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นส่งให้กับตัวเองนะครับสามารถกำหนดจำนวนสีได้นะครับ โดยคลิกที่ลูกศรด้านมุมบนซ้ายมือ แล้วคลิกที่จุดสามจุดด้านบนขวามือนะครับ คลิกที่ Setting ทดลองสไลด์นะครับ ปรับค่าตัวเลข ผมจะปรับเป็นเยอะๆนะครับ สัก ยี่สิบสี่ นะครับจากนั้นกลับไป Choose from Library อีกครั้งหนึ่ง ผมลองเลือกภาพเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีกลุ่มของสีมากมายนะครับ ที่รูปเฟืองนะครับ จะเป็นการ ปิดเปอร์เซ็นต์ของสีในภาพนะครับ เราสามารถที่จะ enable เปิดปิดได้ ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์สีนะครับ เห็นว่า ยี่สิบสี่ สีเนี่ยก็จะมีกลุ่ม สีค่อนข้างมากให้เรา เลือกใช้ได้หลากหลายนะครับ โดยนำไปเปิด ในโปรแกรมกราฟิกเช่น Photoshop แล้วก็ใช้เครื่องมือในการดูดสี นะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์ค่าสีนี้ จากการที่เราเซฟไว้ก็ได้นะครับ เราสามารถ ใช้นิ้ว ติ๊กเข้าไปแล้วก็ Copy รหัสสีนะครับ ไว้ได้ หรือเราสามารถที่จะแชร์แล้วก็ add to favorite ในที่นี้ผมจะใช้การจับภาพหน้าจอ แบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการแนะนำแอปพลิเคชัน Pallete สารสกัดสี หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชม